เด็กยังไม่ตื่น เด็กน้อยยังไม่ตื่นนะคะ ไปดูเด็กน้อยเวลาหลับกัน อ้าว ตื่นแล้วเหรอ เงี้ยวเงี้ยวเหรอ เงี้ยวแล้วตื่นแล้วแล้วเหรอ ลูกตื่นหรือยัง ตื่นหรือยัง ตื่นแล้ว โอ้ยบอกเป็นน้ำตีลูก ตื่นหรือยังส้ม ตื่นแล้วเหรอ เอ้ยหวัดดีลูก คลิปนี้จะยาวสักหน่อยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีลูก สวัสดี ไปไหนมาเหรอลูก ไปเที่ยวนาทุ่งมาเหรอ อืม น้องตอง น้องตอง จะออกมาเล่นหรือยัง หืม จะออกมาเล่นหรือยังครับ แนะนำก่อน ตัวแรกเลยของบ้านชื่อ ชื่อตองตอง ผมเป็นสกอตตี้โฟ อย่าพูดเยอะ ส้มอย่าพูดเยอะส้ม ส้มอยากมีส่วนร่วมมากเลย อันนี้ลูกแม่ตอง ชื่อส้มจิ๋ว เป็นผู้ชาย ตองตองก็เป็นผู้ชายครับ ผมชื่อตองตอง ส้มจิ๋วมีอะไร พูดเยอะนะส้มจิ๋วเนี่ย อืม ส้มจิ๋วพูดเยอะอ่ะ อย่าทำน้อง อย่าทำน้องนะ เดี๋ยวแม่ตองตีเลย แล้วก็ ตัวที่สามแล้ว เป็นชื่อ ตองตอง ชื่อตองตอง ไปดูตัวอื่นบ้าง มีสามตัวแล้ว ต่อไปแนะนำน้องหมาด้วย <laughs> อยากเข้าใครนั่งลง นั่งลง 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 นั่ง นั่ง ชื่อปีโป้เนาะ ปีโป้แล้วลูกเนาะ ดีดี แล้วก็ดีดี เดี๋ยวอย่าเพิ่งออกมา ดีดีจะดื้อสักหน่อยนะคะทุกคน กำลังจะโตเป็นสาวแล้วดี <laughs> มันออกไม่ได้ ใจเย็น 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 พี่จะให้ออกมาอยู่ เดี๋ยวไปปิดประตูบ้านก่อน นะ ที่เราขังไว้อย่างนี้ไม่ได้ เพราะว่ากลัวนะ กลัวมันออกไปข้างนอก ตรงนี้มันจะเป็นหมาที่ บ่ฟังความจักหน่อย ขี้เด้อ ขี้เมิน ขังไว้บึดเดียว สิปล่อยตลอดจ้า อืดๆยัง โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราออกมา เดี๋ยวเราออกมา แป๊บเดียว พี่ไปดูตัวอื่นก็ถือขังอยู่ในกล่อง ขี้ดื้อ <laughs> ขี้ดื้อ เป็นตัวแม่แต่ขี้ดื้อ ปิดคลิปด้วยตองตองนี่แหละ มะเหมียวไม่เห็นนะตอง นี่เด็กคิ้ว เด็กคิ้วว้าคุณแม่ตองใส่ชุดสวยจังเลย เรายังมีสมาชิกอีกนะคะ สองคน อีกสอง อีกสองนะคะ คือพุสิกับมะเหมียว รวมกันเป็นกี่ตัวละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเจ็ดตัว ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ